ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ <laughs> เราอยู่ที่เชียงใหม่ไม่อันนี้ถ่ายถ่ายเล่นๆชะเลเป็นโชเฟอร์ขับรถนะคะ
เจสซี่หน้ามันดำเดี๋ยวค่อยเปิ ด เลี้ยวขวานะ สำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าว พอเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปวัด
วัดพระธาตุดอยคำ
ใช่ เราจะไปไหว้ขอพรกันวันนี้
หาขอ
แล้วก็ขอให้ทริปนี้ทุกอย่างราบรื่น แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็วันนี้ขอให้ถูกหวย แต่เราจะไปซื้อลอตเตอรี่กันเนาะ
เออใช่วันนี้วันที่หนึ่ง
ใช่ วันนี้วันที่หนึ่ง
เออเออ
โอเค ไว้เจอกันวิดีโอหน้าจ้า
เลย
บ๊ายบาย
ถึงร้านข้าวแล้วก็คือเมื่อกี้เกือบตาย <laughs> คือรู้ตัวว่าแบบเออขับรถยี่ห้อโตโยต้าไม่ได้ควรขับมาสด้าเหมือนเดิมก็เลยมอบหน้าที่นี้ให้กับเจสซี่เป็นคนขับ ส่วนเราก็จะเป็นคน คนถ่ายแล้วคนนั่งนะคะเมนูแรกที่เราสั่งเจสซี่สั่งอะไร
เอออันนี้เป็นหมูกระจกใช่ไหม
ใช่หมูกระจก
เขาเรียกหมูกระจกก็เหมือนแคบหมูอ่ะ
แล้วก็สั่งอะไรอีก
เราก็สั่งข้าวซอยไก่
ใช่ ส่วนเราสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่คืออะไรอยู่พัทยาก็กินได้ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องมาถึงเชียงใหม่ไหม First meal at เชียงใหม่ค่ะ ทะเลกินก๋วยเตี๋ยวไก่ส่วนน้องเจสซี่นะ กินข้าวซอยน่ากินมา
ซอยไก่ น่ากินไหม
ก อันนี้คือ original ที่เชียงใหม่เลยอุ้ยข้าวเสร็จแล้วค่ะเราอิ่มท้องกันแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าสุเทพไปพระธาตุดอยคำก่อนแล้วค่อยกลับลงมาที่พระธาตุดอยสุเทพค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นจากการขอพรเทพทันใจที่วัดพระธาตุ
ดอยคำ
ดอยคำเรียบร้อยแล้วต่อไปสถานที่ต่อไปเราจะไป
ดอยสุเทพ
วัดพระธาตุดอยสุเทพกันนะคะเอ้ย <laughs> ได้มาก
ตำรวจจับ
นี่คือจะไปพระธาตุดอยสุเทพแต่เพลงคือได้มาก แท้แดนตอนนี้นะคะเราถึงแล้วคือ นี่คือเราเดินขึ้นมาที่พระธาตุดอยสุเทพแล้วนะ กำลังหาทางไปต่อ บอกเขาสิว่าขึ้นยังไง
อะไรนะขึ้นลิฟต์ตอน
ลงบันได เพราะฉันมันคนใจอ่อนห้ามใจแล้วฉันห้ามจนอ่อนใจเหน็ดเหนื่อยกับความสับสนพอรู้ว่าต้องทนไม่ได้เข้าใจไหมฉันขอเธอได้ไหม อยากพบกัน โอเคค่ะหลังจากที่เราผิดหวังกับ
สวนดอกไม
สวนดอกไม้ป้าจวนลุงใจ
้
แล้วก็แวะไปเติมพลังกันที่ร้านอาหารข้างทาง อร่อยมากเวอร์คือแบบ
อร่อยมาก
ขอกะเพราหมูแบบเผ็ดๆแบบให้ตื่นอะเพราะว่าเมื่อคืนเรา เมื่อคืนเราคือเราตื่นประมาณแบบตีสองเนาะเออแล้วกว่าจะออกจาก
ตีสอง
โอ้ยสุวรรณภูมิพัทยามาสุวรรณภูมิแล้วก็มาเชียงใหม่คือเหนื่อยมาก
พัทยา
ก็ได้กะเพราเผ็ดๆกับกาแฟโบราณเข้มข้นแล้วเจสซี่ก็กินหมูกระเทียมคือ
กระเทียม
fresh ตื่นตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสวนพฤกษศาสตร์นะคะที่มีกระบองเพชรเยอะๆแล้วก็
ไปดูกระบองเพชรถ่ายรูป่
ใช แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะสะพานเออ
ค่ะ
สะพานไปแค่สองที่พอกระบองเพชรกับสะพานเหน็ดเหนื่อยกับความสับสนเพราะรู้ว่าต้องทนไม่ได้เข้าใจไหมฉันขอเธอได้ไหม อยากพบกัน
Two hours later.
มีใครเป็นบ้างที่ชอบแบบ road trip ขับรถไปกับเพื่อนแล้วก็แบบว่าเปิดเพลงร้องไปเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยเออเราว่ามันเป็นแบบ feeling ที่มีความสุขนะ
ใช่
อืมคือจุดหมายไม่สำคัญเท่าข้างทางเออระหว่างทางที่เราเดินทางไป
ใช่ ผู้ร่วมทางด้วย
ใช่ happy ค่ะตอนนี้นะคะเราถึงสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วผู้ใหญ่ราคาสี่สิบบาทนี่ได้ใบเสร็จมาตามนี้ เหมาะกับการขับรถมามากกว่าถ้าเกิดว่ามามอถ้าเกิดว่าแบบเหมือนมารถแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยสะดวกนะเพราะมันเดินค่อนข้างไกลเลยกว่าใช่มันใหญ่มากมันเหมือนแบบมัน
มันไกลมันใหญ่
feel ซาฟารีเวิลด์สวนสัตว์เปิดอะไรเงี้ยค่ะที่เราจะขับรถเข้ามาชมนะคะก็ได้มาเป็นแบบนี้ ถึงแล้ว นี่นะคะเขาก็จะมีแผนที่มาให้แบบนี้ด้วยบอกว่าแต่ละจุดเนี่ย เป็นยังไงแรกคือมันกว้างมากจริงๆนี่สวัสดีค่ะ นี่ไม่ใช่ day two แต่อย่างใดนะคะ นี่คือการ ยัง day one อยู่เลยค่ะยังอยู่ที่วันที่หนึ่งนะคะแต่ว่า แม่ชมเปลี่ยนชุดไปชมโชว์วันละสี่โชว์ได้ฉันใด ThaRay และเจสซี่ก็เปลี่ยนชุดมาถ่ายรูปสถานที่ท่องเที่ยวในเชียงใหม่ได้ฉันนั้น
Hi ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนกันแล้วกำลังจะลงไปดู
ใช่
กระบองเพชรกัน
ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือแวะถ่ายรูปกับเอ่อโซนกุหลาบเล็กๆ ตรงนี้ก็จะมีแบบ นี่
ต้นสนเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะ นี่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 ให้ดูต้นสนตรงเนี้ย
นี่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 
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย อยู่สวิตเซอร์แลนด์
บรรยากาศก็คือดีมาก อยากจะ
ดีมาก
เชิญชวนทุกคนแบบให้มาถ่ายรูป
วัน
แล้วก็มาถ่ายรูป
วันหนึ่งอะค่ะ เปลี่ยนให้ได้สักสี่ห้าชุดสี่ห้า location วันหนึ่งว่าเรามาแบบว่าหลายวันเปล่า
หลายวันแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
one day one day trip เท่านั้น
ตรงนี้สวยมาก เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
เดี๋ยวเราจะวาร์ปกันไปที่ตรงโซนกระบองเพชรกันนะ ฮัลโหล นี่สวยมาก
เลยว่าสภาพมันขนาดไหน
สวยมาก
อันนี้เป็นคันเล็กเนี่ยถ้าอันไหนที่มีดอกเลย และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เขาให้ออกจากตรงนี้ได้สี่โมงครึ่ง ฉะนั้นเราต้องทำเวลากันแล้วอะค่ะ นี่นะคะก็คือทางเดินเหล็ก ทางเดินเหล็กที่เราบอก แล้วก็มีพื้นกระจกด้วย เพิ่มความเสียวเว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 ียว เดี๋ยวไปดูกัน ว้าว นี่นะ หนามาก สุดปลอดภัยสุดๆ อุ้ยวิวดีเจสซี่ข้างหลังสวย ร้อนไหมคะ แต่สวยนะ
Seventy-five years later.
อันยอง
Hi
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแต่งหน้าใหม่
ตอนนี้อยู่ที่มอชอ
แล้วก็ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายมือถืออีกแล้วระวังรถด้วย
มาหาอะไรกิน
ก็เพื่อนแนะนำว่าให้มาที่กาดหน้ามอชอ กาดมอกาดหน้ามอ เออเขาเรียกกันว่ากาดหน้ามอ ก็เนี่ยวนเข้ามาจอดรถใน
ในมอ
ในมอ แล้วก็กำลังจะเดินไปหาอะไรกินกัน แล้วก็จะไปแอลหนุ่มๆ แทนแทนและนี่นะคะ ถึงแล้วกาดหน้ามอค่ะ สังเกตว่ารถราเต็มไปหมดเลย ร้านรวงเยอะแยะมากมาย
นี่ ไอติมมีกีวีมีเงาะแล้วก็มีคิทแคท
กินไม่เลิกไม่ลา กินจนให้เขา
กินให้ยับค่ะ
กินให้เงินหมดตัวไปเลย
บาย
นี่ จริงๆคือกินไปเยอะมากแล้วแต่ว่า กาดหน้ามอของกินเยอะมากเลยนะเราเพิ่งรู้ แล้วผู้ชายก็ดีด้วย ผู้ชายดีผู้ชายดี เจสซี่คีย์บอร์ดน่ารัก
The next day.